จกมานี่โบมีล่ามได้พี่น้องเลยทางสาวลาเพชนี่เห็ดเองได้อยู่ว่เนาะจิบจิบว่ะทางสาวลาเพชนเพิ่นกับผอมลงได้พี่น้องเลยเนาะผอมลงเพราะว่าลูกได้ลูกสอบอ่ะมุเทียกับบริการเขา พี่น้องเอ้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ตัวกันนำบันไวลงมาพี่น้องเลยอ่าอากัศเซาเนาะยังมืดยังมัวอยู่พี่น้องเอ้อ่ากำลังมืดอยู่ทางนั้นเนาะกำลังตั้งคู่มาอีกแล้วเนาะคือตอนนี้พี่น้องเนะอ้เนาะอยู่ที่เฮือนซานของทางสาวํำเพรอีกรอบนึงเนะาะเอากลับสบายดีเด้อเบิ้สุขูสุคนเนาะพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ การุณีทางบ่าเสียงเพิ่นพาสร้างเนาะมาเดินแบบเบิ่งห้องครัวห้องน้ำแล้วอะไรบ้านสันพ yes> ี่น้องเลยเนาะมาโอลมรคงราคาแล้วกาจัดแจงอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะรอบหน้าจังมาอัปเดตว่านสันอ่ากาทางบ่านจันเนาะกำลังสีหวนลื่นกล้าบ้านพี่น้องเลยอ่าก็เลยถือโอกาสเวียนเข่ามาก่อนเนาะมารอบนี้ว่านจันกับบริมามือเป่าคือเก่าพี่น้องเลยอ่ามีเมล็ดพันธุ์พืชเนาะ าลายยางลายสิงลายสายพันธุ์พี่น้องเลยมามอบให้เราทำกันเนาะแล้วก็เป็นเสียมจกเสียมซื้อเสียมจอบนี่แหละพี่น้องเลยเนาะอ่าแล้วก็ถูโคดน้ำนเนาะอ่าให้ทางสารลันธุ์ที่เราไปปลูกอ่าพันธุ์พืชไว้กินแาบั่นพี่น้องเลยเนาะด้าโดย้วยดย้วยผ่าล,าลมฝนตก อะกาศดีขนาดพี Allah, Allah, that, Allah. Allah, Allah, ่น้องเอ้ยดินชุ่มน้ํายินเนาะพี่น้องเนาะโอ้ไปซะพี่น้องได้่เอาหลายแล้วเนาะเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องทางในผู้เนาะอ่าเพิ่นเป็นยิดคือมีซอยม้อยแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยเข้าเบิ่งเข้าชมกับบ่าวจยอีกเนาะรอบนึง โอเคพี่น้องไยว่าจันกัเข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานของเราเรียบร้อยเนาะมาก็เห็นทางสร้างเพื่อนสร้างกัสร้างมีลูกบ่นี่พี่น้องไงภาก,กันอุ้มลูกอยู่เนาะพี่ทางนี้กัทางสาวลำเพลนเพิ่น,นสบ,บายดีบบยดโอ้ตุ๊ก,กตาหน่อยเป็นอย่างเด้เมื่อนี่เฮ้คือหน้าบูดแทะบอก,กอาคาเตอนีหยังครบเด้อันนี้บอกฝนตกเมื่อกี้นี่เนาะ บ่อน,นอนม่วนว่าอละบ่เ <c oughs> มือนี้เพิ่นเอาสร้างมาพี่น้องเลยทางบ่อเสียงเพิ่นเอาสร้างมาเดินแบบเบิ่งเนาะว่าสีหิตแบบเพื่อนแบบซานเพิ่นนี่แหละตกลงกันได้แต่บ่เด้่พี่น้องเลยบ่จนไปถามมึงเพิ่นก่อนแป๊บหนึ่งเนาะสบายดีีไหมเนะา,า,า <c oughs> ะลูกบ่เนี่ยสองคนล้านอ่ะนี่ยล้านอโอ้โหน้าคือคือกันแทศล้านคือกันแหละ เป็นคู่แพทบ่นี้เนาะคู่แพทคู่แพทโอ้ดูของแพทอันนี้นี่เปี้ยนี่แต่เกิดมานี่แ่เกิดนี่เป็นเกิดมาเป็นเลยเป็นเลยย่างบ่ได้เด้อนี่อนีบัดอันปกติมอนีเนาะปกติอาจะซื้อได้ดบคําซื้อได้จ้ดําลุงเอ้ยดไอ้ดแดบ่อันนี้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอนดําเนาะอืมจักปี้นี่ประมาณ มเป็นเมันชงปีปลายแล้วบ่นนี่บ่นชาปีชาปีปลายแล้วบุยจักหน่เออเป็นลานเนาะดูของเพจออกมาบัดผู้หนึ่งบัดบอสมบูรณ์เนาะบอกบางคำบอกเออเด๋อเด๋อเด๋ออันอันลานนี่ลูกสาวบ่หรือว่าลูกชายใช่ลูกชายอืมลูกเท่าเลิศอันนี้เออลูกเท่าเลิศเนาะเป็นนี่ได้ได้โอ้ล้มกันเมื่อกี้นี่ได้จุดหมายปลายทางอยู่บ่ได้คำตอบอยู่บ่ด้เนาะ เบบเพนเพิ่นกับพ่อเข้าใจเลยเนาะโดยพี่น้องเไยบดหิริห์ให้หิรหน้าบ่ออสังหิริหิริหน้าแต่ว่าอันนี้หิริหน้าบ้านหน้าเมืองเพิ่นเด้เพิ่นให้เห็ดิเหรอหิริโอ้หิริไปหิริหน้าเองอยู่ผูเพิ่นเด้มันก้าวตาเนี่ยแหละโบรายๆดอกกันนะกระดิ่นกระสิเรนหิริตัวนี้น้ำเนาะอันนั้นให้ลูกดอกกันเลยคอยเด็ดเอากำควานมาหิริตัวนี้ อือันลูกเป็นเห็ดอย่าโดยเห็นได้ใส่กัมันสียำให้ยำนาเนาะบอกว่ากันเด้อพี่น้องเไยเห็ดงานตัวนี้น้ำแล้วก็ไปเห็ดให้เห็ดนาน้าเนาะเพราะว่ากินยังกระโบเล่คือกินเข่าได้พี่น้องเไยเนาะเด้อเด้อเด้อเข้าใจกันแล้วบาดนี้เนาะเห็ดหงนงหงน้าเห็ดหงครัวขนาดน้อยใหญ่ก็คือทางบ่อเสียงเพิ่นเพื่ออะไรพี่น้องเไงบริหารจัดการเบื้องเนาะว่าถนนทัวนี้ค่าสร้างเพิ่นเอาเท่าไรเด้เพิ่นคิดเนาะอันนี้ เออหมู ờ, vào, ee, oh, ay, so, ่ว่าต no. no. yep. mm. ุ้บีบแบบคนละสี่ล้านนะเขาบอกโอ้ยไปเบิ่งก้อนเนื้อที่มันเป็นแนวเหตุเทือนเขาบอกมังเทือกเหตุกระเทิบลงยื่ซื้อนะเหตุกระเทืบเกาะรงยื่นซื้ออันนี้แหละทางค่อยผู้ชางเองนะเขาบว่าประมาณเจ็ดล้านเพิ่าขอเพิ่นว่าประมาณน่ะหกล้านหาได้ยี่บ่หดือยังบ่ได้ได้ให้คำตอบนะต้องไปกลร่มกับทีมงานก่อนเนาะเออว่ามันสิได้บ่ได้จังได้เนาะ เขาวเบา้ยลายมูอเวียดนามละก็ยามเบี้ยโวหากันมือเถื่อกันรุดได้กับมีนะเด็กบุงเด็กเบื่อกันไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอยเนาะลองเบึงลองเบึงแสเนาะโอ้ลมกันได้แล้วพี่น้องเลยสร้างก็สร้างเห็ดน้าเนาะเห็นให้เห็นหน้าคือการกินบ่อขนมบุกล่ะกินบ่อกินบ่ขนมบ่แต่ว่าเข้าใจวูเนาะแต่ว่าเปี้ยแต่แข็งเปอว่าจันเห็นแบบนี้ยว่าจันคิดเห็นแต่อ่า ไทยก็พี่น้องไงอยู่ทางไทยเนาะกำลังดังช่วงนี้เพิ่นแบบจับนี่เพิ่นสามารถเฮ็ดให้แข่งซื่อตรงได้นี่นะเออแต่ว่าอยู่โอ้ยคนอิอสลามพี่น้องไงนาะทางไทยผู้เออโอ้ยเนาะเพิ่นมาเฮ็ดนี่ปั๊บคาเดียวแล้วอันนี้พี่น้องเลยเนาะว่านาง่าแป๊บน,นึงดนดเด้อเด้อเดี๋ยวเลาเอาขอนมมาให้ก่อนเด้อเนาะกินอยู่บ่ Chào chào. Đôi đôi, đôi đôi lùng nhai ơi. Khai ăn xe vin lốt vỏ vỏ sần. Khai lốt lơi vỏ nó. Thang xào làm phết và thả ăn ngộp. Ăn bộ phô hóng nàm này vỏ khai lốt lơi vỏ sần Khai ăn xe vin mà hết lốt vỏ sần nó. Áo, Nó, áo khám. Vâng đi điều họ xe em áo hay thang nói phần này nình nó. Áo khám là nụ mưu áo vô, นบนบทุท nope, nope. th uh ุถ huh. ja, ja, ึงจ้าอยู tutaj, right. okay, okay. ่ถึงจ hey. ah, ah, ah. ah. ah, ้าเป็นบ่ทุทุลูกทุนมือเอานบทุบอกน่เอาเอาบุป็นยัใส่เอาเอาแหละบุก่าวเลยบ่ายนี้เลยโอ้โหขอบใจขอบใจเออเอาเอาเอาเดบ่าวประกวนเอาเอาไว้กินเด้อนี่นุ่มผมเด้อขอบใจใช่เออเลองเมันก็เพลินผมด้วยเออคอยมากก่า คือคอยเองก็ขึ้นได้อยู่นึงเพื่อมาหกลานหาก็เอาได้แหละสำนั้กถือว่าบ่อเนี่ยมีแต่จ้างเอาคนแถวนี้และขมูภูเขามานำมังกรีเราคนก็เอาได้แหละสำนักหกล้านหาลองเบิองเนาะลองเมืองอะไรจังเลงโชเบอร์หากันเองเด้อเนาะทางบ่อจันบ่้เห็นผู้จักนำได้ตัวนี้พี่ดองเลยทางบ่อเสียงเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ทางเมชีดีเนาะมื้อนี้บ่อจันมีแต่มาพี่ล้พี่ดองเลยซักกรูเกเรยู่พี่เนาะอนี่ เอาอุป,ปรกรณ์การปลูกการพังไม้ให้เมื่อนี้พี่น้องเลยอ่านี่มีแนวหดบัวหดไทยคนขี้ขลาดูเมนบออ่าแต่วบอจันชื่อจอบหรือว่าเสียมจกมานี่ยโบมีล่ามได้พี่น้องเลยทางสาวรเพิษนเห็ดเองได้อยู่บ่เนาะจิบจิบใส่ตรงนี้เลยเลยเห็ดเป็นเบิดเนาะนี่พี่น้องเลยอ่านี่บอจันเอาซื้อมาให้เพื่อนนี่ รุ่นแบบว่าเฮี้ยวหาวเบาะนี่พี่น้องโมเมนต์เนาะแคลกแคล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 เลยนาะอย่างดีเลยพี่น้องไงสุกซับปุ๊บจำปั๊บโลดหนนี่เนาะอ่าหัวดำกับหัวโปรตีนกับเฟซเลยฮ่าฮ่าฮ่าโดยโดยขอบใจนะไอ้เนาอปรึกษาเบิ้งเนาะต่อรองกันเบิ้งพี่น้องไงโอรมกันเบิ้งมื้อนี้เนาะว่าจันซื้อแนวปลูกมาให้เด้อหลายอย่าง นี่อันนี้เป็นชมพักเสียนให้กินช sure มพักเสียนเด้อมารอบหนาเด้อบอกินชมพักเสียนบ่อันนี้พักเสียนเนาะอันนี้เป็นเอ่อพ okay. um ักซีเนาะกินกับลาบลาบพักซีได้กินบ่เจ้าก็กินอยู่บ่าพักซีกินกินคือกันเนาะจักอยู่ว่าเนียมมันมันอยู่พี่น้องเไยเนาะอันนี้พักอิตูไปเกีงเฮ็ดเนาะโอ้มารอบหนาเ็ดด้้จะ มาลำหน้าจิมาคอพักอีต้มาใส่เก่งเฮ็ดเดอ้อไม่ไดไ้แล้วบริโภคน้ำน้ำอ่าพี่น้องเ, <laughs> เอาสาบบริกินน้ำลอกอนันนี้เนาะอันนี้พักกาดเนาะเอาไปกินกับลาบกับก้อยขึ้นกันไปต้มซีมีกับเซบเนาะไ <laughs> ด้ลยเออเอาซื้อมาให้ลองเบิึงอ่า <laughs> มือปลูกอีรีบ่อ่าเนาะบ่มีอุปกรณ์จะซื้อพี่น้องเลยเมื่อนี้นี่เอามาขุดเห็ดให้คนขี้ค้านุ้ยได้พี่น้องเลย เนาะเออขอจะมีอุปกรณ์เนาะทางเพิ่นบ่ยากดอกพี่น้องเไงทางเราเห็ดมาลมหนาลองเบิ่งน้ำกันว่าสิได้เห็นพื้นที่แห่งนี้เขียวสะอีหรือว่าหรือว่าลำเนาะลองเบิ่งน้ำกันพี่น้องเไยโอ้แม่นมันสิบ่เห็ดอแย่เยอะเนาะด้วยผลทุกใบล่ะยุงครบแล้วอันนี้เนาะมีแต่หอยยุงไม่บ่ โดยซูนคันซูนแหละมันพองขึ้นอืมปิดจุ่มเลยปนดอะไรเนาะเออค่ะเวลาตอนกลางเว้นกะอันกลางมุ่งโดดเดินเนาะนอนเนาะย่านเมงไม่ตอดเพล่นอ่าเปิดไ่บอกลางคืนนอนโดยเปิดทางเนอะมันและอืมันก็เงยเข้าไปเนาะโดยแต่ว่าไมงใหม่มันเข้าไปเด้งคันวบาปิดไฟกบะเขิบเมื่อคืนนี่ลืมลืมปิด ตั้งระบบอันปิดเปิดอัตโนมัติโดยเลยเนาะขับมาเพิ่นเปิดเองเพิ่นเด้อบอกเวลากินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้กินแล้วยังอยู่บ่เข้าซีดีเล็กยังยังอยู่เนาะบ่เสียงเพิ่นมาให้วานี่นําเนาะโอ้โดยเพิ่นยังไงเอ้ากะเรื่องข้าวเรื่องน้ําทางไอ้สร้างเฮากะเพิ่นว่าอยู่นําเพิ่นเองเนาะเออถ้าว่าอันทางสารําเพิ่นมี เนี่ยอยู่ในกินก็เอาห้เพิ่นกินน้ำเนาะมีจักมือไรได้ใช่เลยขึ้นมาบบบนี้พี่น้องเลยทางว่าเสียงเพิ่นกินขึ้นมาอัปเดตอันห้องนองห้องน้ำนี่แหละเนาะลองเบิ้งว่าสิอันได้ไว้แล้วง่ายสำคัญพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เจ้าไปใส่ห้องน้ำอยู่ไช่ไหมไปขุดเอาบ่ขุดเอาคุดในป่าเนาะเวลาน้องเนาะเวลาเจ้าว่าขอโทษเด้อ เวลาเจ้าปวดท้ายมาบัดน้องน้อยบัดยังบ่นอนสินะเจ้าเฮ็ดอีใดบัดนี้ง่ายป่าไว้ง่ายป่าไว้เลยเอาข่นาเพตัวเพ่สิล่นมาห้องว่าว่าเพิ่นแล้วนี่เนาะย่าเนาะเออดึงัดลมพัดลมตาบัวมันอือระวังเด้อเนาะเด็กน้อยกําลังันสนซ้ําพี่น้องเอ้ยอือโดดเออทางบ่อเตียงกจักสิได้เวมาหาเจ้าหรือบ่เด้มื้อนี้เนาะอ่ังเบิ่งพี่น้องเอ้ย อาเพิ่นบอคำเพิ่นเกสิมาเนาะว่าจันทร์ลงมาก่อนเนาะแหมนอนคืนเดียวพี่น้องเอกสกับแล้วเนาะอื่นหดบ้านแล้วมาแรงพี่นางเอกเออเดินเดินเอานี่ซื้อมาให้เด้อเนาะอ่ากับใจลายเนาะก็สำหรับข่าวของอันนี้พี่น้องไอกเนาะกับบอจันทร์มีทางพี่ใจดีเนาะอยู่ทางพังต่างประเทศพี่น้องเอกทางสวีเดนเนาะ อ่าซื้อเพิ่นนี่พี่เจอซีรีวัอนั่นว่าสันพี่น้องเลยพี่เจซีรีนั่นเนาะอ่าเพิ่นมอบอ่าทินส่วยเดียวเบื้องต้นไว้ครับ,บว่าจันว่าสดสวยไคก็ได้เด้อตามข้อมาสมว่าเสนเนาะมื้อนี้ว่าจัน,จน,จน,จนเอางบส่วนนั่นมาซื้อเสียมจกเสียมจอกพี่น้องเลยซื้อแนวหดพักเนะาะเมล็ดพันธุ์พืชมาให้ทางสาวน้ำเพนเดอ้อมามื่อน้าหวังว่าสิได้เมื่อขอเมื่อกินเนาะน้องหล่าเนาะ เดี๋ยวผักสาลัมเพนขอบ,บุญขอบคุณทางพีเจพเนเอ๋นะผมอยู่ต่างประเทศเพื่อแหละสวีเดนมาสันพี่นองไงใจลายเด้อหายจะดีไม่แห้งเด,ด้อเดยอการมือสาวก็หายได้บุญนยามือแรงเด, <c oughs> ด้อเฮ้ยหายจะดีไม่แห้งก้มเจ็บจะได้ก้ไมไก่ยังมีเด้อเดยอไอห่างไห้มีมานาเด้อเด้อพ,พี่นงง้องเไยเนาะสาธุเนาะเอากระสวย เนี่ยปลูกเนี่ยพังนี่แหละพี่น้องก็ายชีได้มาอาศัยกินน้ำโมเมนต์ยังดอกเนาะเบื่อกินเกือบขายเนาะน้องหลานเนาะน้องปีใหม่พี่น้องเลยบวกขายกับขายให้เป็ดไก่เตื้อเป็ดไก่เหมือนมาสือไก่ลายได้นีเนาะได้ซ้ำไก่ก่อนเดินมาซื้อก่อนได้คนจะได้กินอยู่โอ้มากพี่น้องคนนี่เออเอาไปปลูกไปพังลองเบิรงเนาะว่าจันท์มาลบหน้าสิ เออสรรหาอุปกรณ์มาใหม่อีกเด้อรอบนี้เอาซ่ํานี้ก่อนเนาะไปก่อนแล้วบาดนี้เมื่อปะเด้อเด้อบ่อีล่ะว่านำทางเด้นี่เนาะบู่ใหญ่ไปไวเด้อเนาะใหญ่ไปไวเด้อนี่น่ะมาเล่นเด้อเล่นน้ําหลังเด้อเอาไปก่อนเด้อบดนี้าลําเพเด้อลก่อนเนาะเบิ่งงลูกเด้อ สู้ๆเนาะอยู่คนเดียวกับพี่น้องเลยลำบากเนี่เนาะเมื่อยได้เนาะเมื่อยได้เนาะเห็นบอกอ่าเห็นทางสาวรำเพรียงๆกับผอมลงได้พี่น้องเลยเนาะผอมลงเพราะว่าลูกได้ลูกเสาะอ่ะคุณเทียกับบริการเขาอ่าพี่น้องเลยเข้าใจอยู่ตัวนี้เนาะเพราะว่าขนาดว่าจันอยู่กับลูกกับเมียสองคนกับยังซอยกันกับอ่ายังเมื่อยได้เนาะอ่าเราคิดว่าง่ายอยู่ แต่พออยู่กับเพิ่นอีดีแล้วนี่เนาะบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเออต้องเบิ่งต้องเพิ่นซํานี้ยังใครอยู่ปะไว้ยอยู่บ่เก่าเนาะอีกสักหน่อยนึงนี่้ยพี่น้องเอ้ยคานกตกตกตไปแล้วแหละเนาะสู้ๆสู้ๆเด้อเนาะเป็นกําลังใจให้พี่น้องเอ้ยกําลังสิได้ห้องน้ําห้องในห้องครัวเนาะดีมกดีใจนําเด้อเาอดๆเอาพาลูกเข้ามก่อนเนาะแดพี่น้องเอ้ยมื่อปะเด้อเด้อ สบายไปบ,บ,บายบาย,บายสบายดีพี่น้องไงเนาะผลตกลังผ้าหลังพลพี่น้องไงเมื่อกี้นี่ก็นำวันไวลงมาบันนี่เด็ดเนาะาโตหาผ่าหายางมาตากเรื่อยพอมันเด็ดเนาะ <c oughs> เอ้อะโอเคพี่น้องไงนอกจากต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีบัดสุขสุขคนพี่น้องไงที่สดสวยเฮือนซานบ้านซองเป็นน้ำเป็นไฟเนอะอาะเครื่องปลูกของพัง สิ่งอำนวยความสะดวกให้ทางสาวลำเพ็นเพลินพี่น้องเลยคนอารมณ์ดีเนาะเดียงเดียวพี่น้องเลยก็ถือว่าจนนี้เฮือนมีซานเนาะก็ขอขอบพระคุณในหลายพี่น้องที่ที่ฮัดที่เพ่งทางสาวเพลินเนาะกะโอเคพี่น้องเลยรอบหน้าพี่เลเนาะสิพาพี่พาน้องมาอัปเดตเบิ่งความแตกต่างเนาะว่าสิมียังเกิดมาเกิดผลออกเนย มื่อนี้ไปกวอนพี่น้องไอ้เนาะพบพอกันใหม่เด้อมือหนะเมื่อวานขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องไอ้เนาะกันบัดสุขสุขคนสุขสบายดีเด้อมื่อนี้มากะอารมณ์เพิ่นอยากเศร้าๆอยู่นิดนึงพี่น้องไอ้เซมินเอาลูกเมื่อยมื่อนี้เนาะบริญีนเสียงหัวซ้ำโดยกะจักเรื่องโซโตงเพื่อนกะว่าอยากถามเพื่อนลายเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคไปก่อนพี่น้องไอ้สบายดี เยอะวัดสุข,ขูสุคนเด้เอเนาะไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลยเด็ดพักขนาดพี่น้องเลย